คนแรกๆเลยนะในไทยที่พี่ทำเครื่อง K ยี่สิบ ตอนนั้นกี่ม้าพี่จำได้ไหม
ตามสเปคนะ ถ้าผมจำไม่ผิดไปขึ้นที่ Power Lab ก็สอง
Very good. See you. Goodbye.
สวัสดีครับผมบังก้า racewear ครับ วันนี้ผมพาไปเที่ยวอู่ Backstage ครับ ผู้ที่เป็นแบบกูรูท่านหนึ่งนะฮะในสาย Honda นะครับ และเป็นเป็นช่างรุ่นแรกๆเลยนะครับในเมืองไทยที่วางเครื่อง K ยี่สิบ นะครับ ตามดูครับ เดี๋ยวพี่พี่สวัสดีครับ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  ขออนุญาตพี่ ขออนุญาตขออนุญาตชมอู่หน่อยพี่นะ ขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะพี่
ครับ
ไอพี่นี่โอ้โหเซเลสแวร์เนี่ย
<laughs>
ใส่ใส่โทนนะพี่สีเสืออยู่ดีนะ
แน่นอนแน่นอนของของเขาดีจริง
แต่แต่ต้อง แต่ต้องเปลี่ยนใหม่พี่เก่าแล้ว หลายปีพี่หลายปีนะ
<laughs> เข้าทางพอดี
หลายปีพี่ไม่เจอกันนะพี่
ได้ครับใช่ครับ
อายุแข็งแรงอะพี่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่อะพี่
เฮ้ยถามงี้ได้ไง เลิกคุยเลยเนี่ยไล่กลับบ้านเลย
ต้องบอกว่าพี่แหลมนะฮะ แกก็เป็นรุ่นพี่ผมอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ผมเอารถมาทำกับแกเหมือนกันนะฮะแล้วตอนนั้นรถผมเครื่องเทอร์โบผมทำไม่เป็นผมก็มาถามแกทั้งๆที่อู่ผมก็ทำ Honda ถูกไหมฮะเพราะบางอย่างเราไม่รู้ทั้งหมดหรอกเราต้องมาถามอาจารย์ต้องบอกว่าพี่เป็นคนแรกๆเลยนะในไทยที่พี่ทำเครื่อง K ยี่สิบ ที่วางเครื่อง K ยี่สิบ ผมพูดถูกไหม
ประมาณนั้นเออ
แล้วทำไมถึงทำซ่อม Modify Honda
คือมันก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาหลากหลายจนจับพลัดจับผลูด้วยด้วยความที่เราเป็นคนทำรถแล้วเราต้องการความสะอาดความเรียบร้อยความสวยงามที่เราถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีคนสนใจเรื่องพวกนี้เลยนะสมัยก่อนแม่งวางแรงคือจบแล้วนะ
อ่าจริงจริง ถูกถูกพี่
หัวชงหัวฉีดฝังกันสเปะสปะขอให้กูฝังได้มีที่ฝังกูฝังอย่างเดียวเลยนะเราชอบอะไรที่มันแบบว่าสวยงามด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบก็เลยต้องกลายเป็นว่าเราต้องคิดเองทำเองเริ่มเองจากอย่างนั้นทุกอย่างอ่ะ
อ่าเรื่องจริงเรื่องจริง ครับ ครับ
อืมแล้วสมัยก่อนนะกล่องกล่องตรงกล่องแต่งอย่าหวัง
ไม่มี
นู่นทำลอมสีซื้อ
อ่าโมลอมา
ซื้อกล่องญี่ปุ่นมาลองเสียบสมัยก่อนนั่น
อ่าใช่ฮะ
ลองเสียบวิ่งก็วิ่งไม่วิ่งก็
เออจริงจริงพี่
อย่างนั้นเลยนะ
คันแรกเลยที่พี่วางอ่ะกับเครื่องเค
Accord Accord เก้าสี่
แต่ขอดเก้าสี่ไฟก้อนเดียว
อ่า
ไฟก้อนเดียวใช่พี่
ใช่ใช่
แล้วก็เครื่องเกียร์เวลาเกียวโต้พี่เคเกียร์เวลาอยู่แล้ว
ใช่ฝาแดงมีแต่ manual อยู่แล้วหกเกียร์ตั้งแต่แรกแล้ว
อ้าวแล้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 วพี่มามัวหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างทำมาเองทำทำคิดเองทำเองหมดอ่ะไม่มีไม่มีสำนักไหนทำตอนนั้นอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครทำเลย
ไม่เคยทำเลยสมัยก่อนก็บีอย่างเดียวพี่
ใช่ ใช่ทำเสร็จแรกๆยังรู้สึกช่วงนั้นจะมีหนังสือจูนบาย
ครับ
ช่วงนั้นช่วงนั้นมีทั้ง เอ็ก โอ มีทั้งจูนบายใช่ไหม
ครับ
เออยังจำได้ว่า จูนบายอ่ะมาขอแบบว่า
ถ่ายก่อน
ไม่ใช่ถ่ายเลยอยู่ๆเอ่อ ขอจับขึ้น dyno เลย
ตอนนั้นกี่ม้าพี่จำได้ไหม
ตามสเปคนะถ้าผมจำไม่ผิดไปขึ้นที่ Power Lab ก็สองร้อย สองร้อยยี่สิบหรือสองร้อยนิดๆผมจำไม่ได้ก็ประมาณนั้นคือวัดเลยคือแบบมาขอแบบไม่ให้ตั้งตัวแล้วแล้วก็แบบนัดกันแล้วไปไดโน่เลยคือถ้าเกิดไม่จบนี่ก็คือตัวใครตัวมันเลยเลิก
ก็ตามสเปคสเปคมันเลย แล้วสายไฟตอนนั้นพี่กระแหลมก็ทำได้แล้ว
ยังครับตอนนั้นก็คือ
ลองผิดลองถูก
ยังมีพรรคพวกที่เขาทำสายไฟโดยตรง
อ๋อ
แรกๆจะเป็นอย่างนั้น
พี่แล้วแล้วผมถามนิดนึงฮะอย่างถ้าเอารถเข้ามาวางเครื่องเนี่ยต้องถามแบบว่าภาษาวัยรุ่นเลย
ครับ
เอา เอฟ ดี แล้วกันนะ
ครับ
เอฟ ดี เนี่ยขับเข้ามาคันนึงเนี่ย
ครับ
เกียร์ออโต้นะพี่นะ
ครับ
แล้วมาวางเป็นเครื่อง K เนี่ยหกเกียร์เนี่ย
ครับ
กี่บาทจบพี่
ช่วงนี้นะ
ช่วงนี้เอาช่วงนี้
ช่วงนี้นะเครื่อง เครื่องแพหน้าแพหลังอุปกรณ์ระบบองค์ระบบแอร์ระบบไฟจอไมค์บนล่าง
ครับ ครับ
แป้นทุกอย่างเป็นของ typeR คันกงคันเกียร์ชุด typeR หมด
ครับ
ของ เอฟ ดี ตรงรุ่นผมก็รับอยู่
ครับ
สามแสน
เฮ้ยไม่แพงนะพี่
ไม่ก็ไม่แพงใครบอกแพงล่ะ
คือคันเกียร์นี่คือรวมไอ้คอนโซลกลางได้ไหม
คือคือคือไม่ใช่คอนโซลอุปกรณ์
อ๋อ
อุปกรณ์สวยงามยังไม่ต้องพูดถึงอันนี้เอาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับช่วงล่างระบบ เครื่องยนต์ให้มันสมบูรณ์ท่อส่งท่อเสียก็คือของ เอฟ ดี ทู ให้หมดนะ
อ๋อมีหมดเลย
คือคืออย่างที่บอกอ่ะคือแม่งเป็นเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าคือทุกอย่างที่มันต้องใช้อ่ะ
ถูกนะ ผมว่าถูกมากนะพี่
ครับเป็นเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดแบบว่า อยากอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็คุยกันแล้วก็เพิ่มไป
แล้วคำถามที่สองพี่สำหรับวัยรุ่นชอบถาม นานไหมฮะ
ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
เร็ว
ของผมใช้คำว่านานไหมของผมไม่นานนะส่วนส่วนใหญ่รอคิวนานมากกว่า
รอคิวอ๋อ
เออแต่ถ้าทำอ่ะถ้าได้คิวทำแล้วไม่นานนะ
วางปึ้งสามแสนขับรถกลับบ้านเลย
ใช่
ผมถูกไหมพี่ถูกนะ
ครับ
ขออนุญาตฝากเบอร์ด้วยพี่ฝากเบอร์หน่อยได้ไหมถ้าอยากใครอยากน้องๆหรือพี่ๆคนไหนนะฮะที่อยากจะมาทำอู่พี่แหลมนะฮะโทรนัดแกก่อนเพราะผมบอกให้เลยว่า รถแกเยอะนะครับแต่แกตรงเวลาเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่ใช้บริการอู่เขานะครับฝากเบอร์เลยครับพี่
ครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม สามตัวหกหกครับ
ห้าสามตัวนี่คือห้าห้าห้า
ห้าห้าสองตัวสิห้า
เอาที่ที่
แล้วก็สามสามตัวสองสาม
อ๋อ
แล้วก็หกหก
ขออีกทีพี่
ห้าห้าสามสามสามหกหก
เริ่มใหม่เลยพี่
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้าตองสามหกหกนะครับ
โอเค โอเคครับขอรบกวนพี่หน่อยนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบเด็ดก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ต้องขอขอบคุณบังอีกก่อนเพราะว่าพี่
ครับ ครับพี่
พี่หายจากวงการไปนาน
ครับพี่ครับพี่
แต่บังก็ยังคิดถึงพี่แต่บังก็ยังคิดถึงพี่แวะมาหา
โอ้พี่ไม่ขอบคุณผมพี่ไม่ขอบคุณผมพี่ โอ้ ครับพี่ โอ้พี่ก็ก็เหมือนที่ผมบอกฮะว่าอาจารย์นะครับผมอ่ะจะบอกหลายๆคนนะครับบุญคุณอ่ะต้องทดแทนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นบุญคุณเรื่องความคิดบุญคุณเรื่องคำพูดหรือบุญคุณอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาเคยช่วยเหลือจุนเจือกันนะครับผมว่าเราก็ต้องมีวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเราก็ต้องมาทดแทนเขาครับนะฮะ ขอบคุณมากพี่นะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
ครับรบกวนเวลาพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาพี่ผมมีงาน Honda Fest
ครับผม
ขอเรียนเชิญพี่ เดินเที่ยวเล่นกันนะฮะที่สวน
ที่ไหนเอ่ย
สวนนุชพี่
ได้ที่เดิมสวนนงนุชเหมือนปีที่แล้วโอเคโอเคโอเค
ใช่ครับพี่ใช่ครับปีปีแล้วพี่ได้ไปไหม
ไปสิไป
พี่ไปเหรอ
ไปสิ
คนคนมันเลยมันไหมพี่มันไหมเยอะพี่
โคตรมัน เสื้อซิ่งหล่อๆแบบนี้ต้อง racewear ครับ
One my day one. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money then save up.